ราะเราจะต้องการเดินทางแล้ว
เรียกให้ได้แต่ตอนนี้เลยเรียกไม่ได้ผมเรียกให้แน่นอน
ก็ต้องเรียกได้ เพราะตอนนี้เรามีปัญหา
เอา จะมาบังคับว่าเรียกตรงนี้ได้ไงผมเรียกให้ได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ครับ
ได้ค่ะ เรียกได้สามารถเรียกได้ใคร
โอ้
เรียก
สามารถเรียก
ย
ตอนนี้ที่ว่าเขาจะมาถ้าเขามาไม่ได้ค่อยว่ากัน
ได้พี่เพราะเราไม่อยู่เราจะต้องมาเออ
เออ
คุณมาตอบว่าเรียกไม่ได้เลยมันไม่ใช่
พี่ต้องเรียกเขามา
เรียกได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้
คุณนั่นต้องเรียกตอนนี้เรามาแจ้งตอนนี้คุณต้องเรียกตอนนี้ถ้าเขาไม่มาค่อยว่ากันอีกทีนึง
เอา โอ้ย ได้เดี๋ยวเรียกให้ตอนนี้
เอออันนี้คุณยังไม่เรียกเลยคุณมาตอบได้ยังไง
เอาอย่ามาขึ้นเสียงแบบนี้
ทำไมอ่ะ
อย่าขึ้นเสียงแบบนี้ไม่ชอบ
อย่ามาเก่งหลายเป็นคนอื่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บเดียวเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวรอแป๊บเดียว
คุณต้องคุณโทรเรียกก่อนนี่มันถึงจะถูกต้องถูกไหม
ต้องดูก่อนดีมาหาเรื่องอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บเดียว
ต้องดูก่อนว่าเขามาหาเรื่องแล้วคุณเข้าข้างคนของคุณได้ยังไง
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ผู้ใหญ่บ้านต้องเรียกดิที่ไหนผู้ใหญ่บ้านหมู่ไหนตำบลไหนประเทศไทยเขาต้องเรียกอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้ตอนนี้ใจเย็น
เรามาแจ้งตอนนี้ก็ต้องเรียกถ้าเกิดเขามาไม่ได้เขาว่ากันอีกทีนึง
เออมีการบอกให้ไปแจ้งความเอามันเป็นไปได้เหรอเรื่องอย่างเงี้ย เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่รับรู้อะไรเลยเหรอมาบอกแล้วให้แบบไปดำเนินคดีเอง ได้ด้วยเหรอ
ไปไปไปขึ้นรถ
ไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกให้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เขาเรียกมาแล้วเรียกมาเลยจะได้คุยกันมาข่มขู่เด็กพ่อแม่เด็กเขาไม่ยอม
เออ เออไม่ยอมก็ไม่ว่า
สิบห้าเอง
เออไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอย่ามาพูดแบบนี้มันไม่ดี
แล้วก็เนี่ยลูกชายด้วย บอกให้ไม่เป็นลูกชายไหว้แล้วไหว้อีกกราบแล้วกราบอีกทำไมไม่พอใจ
เออเออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ
หรือถ้าเก่านักก็จับตัวต่อตัวไปเลย
ฟังก่อนนะคะตอนนี้อธิบายให้ฟังค่ะ
เออ
มันเป็นเรื่อง
ฟังหน่อยไหม
ฟังฟัง
ก็อย่าเพิ่งพูดแทรกคู่การสนทนากันที่ดีเนี่ยจะไม่แทรกกันนะคะ
อ่า อ่า อ่า
พอดีคนของเราเนี่ยเดินมาทิ้งขยะไม่ใช่ทิ้งขยะด้วย
เออ
คือกระสอบมันอยู่กลางถนน
อ่า
เด็กมันหยิบขึ้นมานะแล้วดึงของข้างในออกมา
ครับ ได้
แล้วก็เฟี้ยงกระสอบเข้ามาที่ถังขยะ
ได้
เขาบอกเฮ้ยมึงมาทิ้งอะไรแถวนี้วะ
แล้วนี่หน้าบ้านผู้ใหญ่ด้วยเรื่องเรื่องเรื่องไม่
มึงมาทิ้งที่อะไรอย่างนี้อย่างนั้น
แล้ว
น่าจะเก่า
อย่างเงี้ย
ไม่ไม่
ขนาดนี้
ถามว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ไหม
คุณฟังเราก่อนไหม ไม่จะหลังเล่าให้ฟัง
ไม่ผมมาฟังพี่คุยกับพี่เขาด้วยไม่ใช่คุณจะมานั่นผมอย่างเดียว
เล่าให้ฟังอยู่ค่ะเล่าเหตุการณ์เรื่องราวคุณอย่าเพิ่งไปสนใจคำเสียงของคนอื่นที่เขาโวยวายอยู่
เออ เออ เอาเขาพูดมาคุณต้องฟังทุกคนเลยคุณผมจะฟังคุณได้เดียว
เขากำลังโวยวายอยู่แต่ฉันเล่าเหตุการณ์
เออ รอใจเย็นเดี๋ยวผมเรียกเขามา
นะ ไม่ต้องคุณฟังก่อนไหม
หัว
อ้าวได้น่ะเห็นไหมคะเขาไม่ฟังเรื่องราวเลย
อัดเลยอัดเลยไม่เป็นไรหรอก เออ
คุณไม่ฟังเรื่องราวใดๆคุณฟังนิดนึงว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงกำลังเล่าไล่เรียบเรียงให้ฟัง
เออ เออ เออเออ
คุณฟังจากคนฝั่งของคุณเล่าให้คุณฟังยังไงไม่รู้
เออ ไม่ได้รู้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยดีแต่บอกว่าเป็นเรื่องกันผมว่าไม่เป็นไร
แล้วทำไมคุณไม่ฟังสักหน่อยว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แล้วเขามาได้ไหมโทรไหมเมื่อกี้เขามาได้ไหม
แล้วคุณบอกคุณบอกปัดให้ไปโรงพักอย่างเดียวเหรอเรากำลังเล่าให้คุณฟังนะ
อืมเดี๋ยวผมบอกเขามาเขาบอกเขามา ไม่ เข้าใจไหมถ้าว่าเอาเรื่องต้องไปโรงพักเข้าใจไหมครับ
พอแล้ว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 เราคุยกับเขาว่าเขาหาเรื่องเด็กทำไม
ตอนนี้จะตอนนี้จะถามคุณอยู่ไงว่าเล่า
เออ เอา
พอแล้วพอแล้ว
เหตุการณ์ให้ฟังคุณเป็นผู้ใหญ่คุณจะรับรู้หน่อยไหม
พอแล้ว
ไม่ไม่
พอแล้ว
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านคุณคุณไม่รับรู้เลยเลยเหรอ
ผมบอกว่าตอนไหนว่าไม่รับรู้ผมถามก่อน
ไม่เดี๋ยวรอเขามาก่อน
ก็กำลังจะเล่าให้คุณฟังคุณไม่ฟังนี่ไง
พอก่อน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 
เห็นไหมพอเล่าให้ฟังไม่ฟังไปฟังคนอื่นคุณไม่พอใจอะไร
เออ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะเรียกให้
พอแล้วขี้เกียจ ขี้เกียจขี้เกียจพอแล้ว
มันไม่ใช่ว่าอะไรจะเล่าให้เขาฟัง
เอ
พอแล้ว
แต่เขาไม่ฟัง
า
กูเล่าให้เขาฟังแล้วไป
เล่าว่ายังไง มึงอ่ะมึงมานี่เลยมึงไปไหนมึงบ้านมึงอยู่ไหนมึงมานี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวรู้
อ่า
อ่า อย่างเงี้ยกูข้องใจกับไอ้เนี่ยไอ้ผู้ชายเด็กผู้หญิงทิ้งขยะแล้วมันเป็นอะไร
อ่า เออ เออ คืออย่างนี้ครับผมจะไปเรียกให้แต่ไม่แต่ว่าเขาจะได้อยู่บ้านในตอนนี้เขาไปทำงานไหม
ไอ้เรื่องเรียกไม่เรียกไม่ไม่ไม่เป็นประเด็น
อ่า
เอางี้
ค่ะ หนูเล่าให้ฟังอยู่
เมื่อกี้ผมเข้ามา
อ่า
คุณบอกว่าเรียกไม่ได้ มันไม่ใช่วิสัย
ไม่
ผมบอกให้เลยนะนี่
เออ ผมไม่เคยบอกว่าเรียกไม่ได้ตอนตอน
ผม เมื่อกี้เนี่ยคุณบอกกับ
เออเอา
ในคลิปมี
ผม
เอาเอาเอา
อยู่อ่ะ
พอมาถึงปุ๊บเนี่ยผมบอกให้เรียกเขาให้หน่อยมาขึ้นบ้านผู้ใหญ่
อ่า สำหรับส่วนที่ของผมดมคือผมบอกให้เจ้าของบ้านเรียกเขามาคุยกันว่าบ้านเราไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน ก็เลยว่าให้มาคุยกันหน่อย พอมาเจอผมปุ๊บก็อยากให้ผมเรียกลูกบ้านมาตอนนี้เลยผมว่าเรียกไม่ได้ มันก็เลยบอกว่าต้องเรียกให้ได้ ผมก็เลยว่ามันเรียกไม่ได้หรอกตอนนี้แต่ถ้าตอนตอนค่ำตอนเย็นก็คงเรียกได้เขาไปทำงานแล้วเขาก็บอกว่าต้องเรียกได้ หลังจากนั้นก็เบียมจากคนนี้ออกไปเลยมาผมอย่างเดียวตอนนี้จะส่งให้นักข่าวจะอะไร ต้องให้ผมออกจากผู้ใหญ่อะ แล้วก็บอกว่าไม่ยอมถ้าไม่ยอมผมก็บอกให้ไปโรงพักเพราะว่าผมไม่ได้มีอำนาจที่ต้องรับแจ้งความคือเราแค่ว่าเอามาประนีประนอมส่วนผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ แต่เขาไม่ยอมอย่างเดียวผมไม่ยอมผมก็บอกไปโรงพัก
เห็นว่าเขาไปทำงานรับงานต่อที่ร้อยเอ็ดแล้วจะกลับมาหาเราอีก
เขาบอกว่า ไม่แน่ ผมก็พร้อมรับอยู่แล้วล่ะมาตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ เพราะหนึ่ง เราก็ไม่ใช่นักเลงเราก็ปกป้องทุกคนไม่ใช่เฉพาะ ชาวบ้านก็ไม่ใช่ทุกคนถ้าทำถูกเราก็ต้องถูกไม่ใช่ว่าเป็นจะเข้าข้างลูกบ้านลูกบ้านผิดก็คือผิด ผมไม่มีนิสัยบอกว่าต้องลูกบ้านแล้วจะเข้าข้างไม่ใช่ คือผิดคือผิด อันนี้ยังไม่ได้เรียกเลยว่าผมเข้าข้างแล้ว
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ
ไม่ครั้งแรกในชีวิตเกิดมาอายุห้าสิบแล้วครับเพิ่งเจอครั้งแรก
โอเคครับกับครอบครัวหัวร้อนนี้นะครับ
ครับก็คือว่า ตอนแรกนะครับ ช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าเนาะแล้วทีนี้ เดินมาสามคนนะครับเดินมาสามคนก็คือมีผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวไอ้เป็นคนเนี่ยเป็นคน เป็นคนคนลูกฮะคนลูกอะแล้วก็กับผู้หญิงสองคนบอกว่าผมดูพฤติกรรมแล้วมันมันไม่เหมาะสมตรงที่ว่าแบบเดินมากลางถนนแล้วก็เฟี้ยงขยะฮะ เฟี้ยงขยะ แบบไม่ลงถังด้วยไม่อะไรก็แค่เดินไปเฉยๆแค่ไปเอาขยะไปทิ้งแค่นั้นเองผมก็เออมาเตือนว่าเอ้ยน้องทำไมแบบ ไปทิ้งลงถังดีๆ ครับ ประมาณนี้
แค่นั้นก็เลยทำให้ครอบครัวนี้ไม่พอใจ
แล้วก็น้องเขาก็โทรเลยโทรเรียกแบบคล้ายๆว่าไปนั่งตั้งวงกินเหล้ากันมาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็โทรโทรเรียกกัน นะครับตอนแรกก็ท้าบอกว่าเออพี่ เดินมานี่ไปเดินมานี่อะไรเงี้ยบอกให้ผมเดินไปผมก็เลยว่าเอามึงจะเดินไปมึงไงเดินมานี่ผมก็บอกผมก็พูดอย่างนี้เลย มึงเดินมานี่อะไรอยู่ดีๆแบบ มัน เริ่มเริ่มก่อนแหละพี่ผมบอกเลย เดินมานี่เรียกเราเดินไปเอ้า กูบอกให้มึงเอาขยะลงถังแค่นั้นเองแล้วทำไมพฤติทำพฤติกรรมอย่างนี้ ก็คือแถวบ้านผมเขาไม่มีกันอย่างนี้หรอกครับ
อืม
บอกให้เลยอยู่กันสงบสุขตลอด
อืม
นะฮะแล้วนี้ แบบคล้ายๆจะหาเรื่องแล้วก็จับโทรศัพท์แบบโทรอะไรเงี้ยผมก็ยืนตรงเนี้ย แล้วน้องเขาก็อยู่ตรงเนี้ยประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตะโกนพูดกัน แล้วก็โทรเรียก พวกมาอะไรเงี้ยซึ่งที่อยู่ด้าน ในซอยที่ผมชี้ไปเมื่อกี้ด้านซ้ายมือ
เขาพฤติกรรมเขาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ จังหวะที่โทรโทรเรียกก็เริ่มจะชุลมุนแล้ว ขนาดผมแล้วเอ้า ไอ้พวกนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยบางทีเออผมก็ ดูอยู่ว่าดูโลกโซเชียลอยู่เอ้าผมก็จำหน้าได้เอ้าไอ้พวกพวกนี้อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยทำไมมาเจอผม
อืม
ผมก็ยังว่าอยู่อยู่ในโซนนู้นไม่ใช่เหรอ
อืม
เออแล้วจะมาเจอที่บ้านตัวเองอีกอะ
เขา
ครับ
มีอาวุธอะไรลงมาด้วยไหมครับ
รอบสองที่ว่า มีเรื่องกันตรงสี่แยกนะ มีอาวุธลงมาก็คือเขาไปเรียกพวกที่เช่าบ้านอยู่อีกทีมงานหนึ่ง แล้วก็ ครับมีถืออาวุธมาด้วย
อืมมี แล้ว ครั้งที่สองนี่เหตุเกิดวันไหนอะครับ ระหว่างวันแรกกับวันที่สอง
วันเดียวกันเลย
วันเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือรอบสองเขาไปเอาพวกมาอีก
ขับรถไปแล้วก็พวกเขาเขาอยู่นี่อยู่แล้ว
อืม
ครับแล้วก็เรียกมา ครับ
โอเคครับ
ประมาณนี้ เดี๋ยว